ทุกคนพยายามตั้งใจนะคะ เราเกิดมาเราเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรจะดีเท่ามนุษย์นะคะ ประเดี๋ยวก็วันประเดี๋ยวก็คืนประเดี๋ยวก็ปีเดี๋ยวชีวิตเราก็ไม่รอแล้วนะ เกิดมาแล้วต้องสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน เราตายแล้วเราละโลกไปแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้ จะเอาไปได้ก็มีบุญกับบาปเราก็ทำบุญทำทานทำต่อความดีเราละโลกแล้วเราก็เอาเก็บบุญไป ได้เกิดทุกชาติทุกภพ เราก็จะได้มีสมบัติทำบุญไปทุกชาติทุกภพ ทำแต่ความดีความไม่ดีอย่าเอา เราตั้งใจเราทำไว้นั่นเป็นของเรา ถ้าเราไม่ทำมันก็ยังไม่เป็นของเรา ถ้าเราละจากโลกมนุษย์ไปไอ้ที่เราไม่ได้ทำนั่นมันก็เหลือถมแผ่นดิน ไอ้ที่ทำได้มันก็เป็นของเรานะ แต่เราคนเนี่ยจะมาเป็นคนกันได้มันไม่ใช่ของง่ายนะ ตายเกิดตายเกิดนะไปใช้ไปเป็นสัตว์มาทุกชนิดนะใช้กรรมใช้เวรมาทั้งนี้ วัวควายช้างม้ากาไก่หมูหมามันก็คนนะพอมันมีกรรมมันก็ต้องไปเกิดเป็นอย่างนั้น ใช้มาหมดนะ ถึงจะมาเกิดเป็นคน เพราะว่าเราเกิดเป็นคนได้แล้วต้องรักษาความดีเอาไว้เราจะได้เกิดเป็นคนในทุกชาติทุกชาตินะ ไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ไม่ศูนย์ของเรามันศูนย์แต่ไอ้กายหยาบนะไอ้ตัวจริงที่ไปเกิดมาเกิดเนี่ยมันไม่ยอมศูนย์ กลับบ้านกันนึกถึงบุญถึงกุศลของเราให้ทุกคนนะ บุญเนี่ยนะ แต่ถ้าเรานึกบ่อยๆนะบุญนี่มันจะโตโตโตขึ้น บาปก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรานึกถึงบาปนะไอ้บาปมันก็จะโตโตโตขึ้นมันต้องไปนึกถึงบาปนึกถึงแต่บุญ พอบุญมันโตโตเข้าบุญเขาก็พาเราไปสุคติ ถ้าไปนึกถึงบาปบาปมันโตบาปมันก็พาเราไปทุกข์ นะจำไว้นะทุกคน สร้างบารมีไม่ใช่ของง่ายนะ ต้องอดทนต้องต่อสู้ยายสู้มานักหนา สู้หัวชนฝา ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาร่วมบุญกับยายขอให้ทุกคนให้ได้บุญเยอะๆนะจะได้ไปกับยายได้นะคะ ขอให้ทุกคนไปเป็นเศรษฐีเกิดมาให้มีสมบัติติดตัวทุกชาติทุกภพให้มีสมบัติทำบุญทำทานให้จะหมดสติ ขอให้ทุกคนเห็นธรรมะใสๆเห็นธรรมกายได้นะ ให้หมดเนี่ยนะ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็นั่งสมาธิเราก็จะคิดออก ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะ ให้อายุยืนอยู่เป็นนานๆได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ จะปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จทุกประการด้วยอำนาจบุญกุศลที่ทำบุญทำทานนะคะ ถ้าเกิดทุกชาติทุกภพจะได้ไปเจอยายอีกนะคะ ยายจะกลับแล้วนะแล้วภพชาติต่อไปไปเจอยายจะสร้างบารมีกับยายอีกทุกชาตินะคะ ขอบพระคุณนะคะ โชคดีนะคะ ยายกลับแล้วนะคะ